insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เท็น ยศสุนทร ยืนยันไม่เข้าร่วมกระบวนการสอบวินัยลับ เรียกร้องวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดสอบวินัย ปมปริญญาศักดินา เป็นสาธารณะ เท็น ยศสุนทร รัตตประดิษฐ์ นักศึกษาสาขา Media Arts and Design คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยืนยันไม่เข้าร่วมกระบวนการสอบวินัยแบบลับๆ ที่ทางคณะวิจิตรศิลป์จัดขึ้น พร้อมทั้งปักหลักรอพบคณะกรรมการสอบวินัยอยู่ใต้ตึกคณะ เพื่อให้ลงมาจัดสอบวินัยนักศึกษาอย่างเป็นสาธารณะ เท็น ยศสุนทร ตั้งคำถามว่าเหตุใดคณะวิจิตรศิลป์จึงมาไล่เช็คบิลนักศึกษาย้อนหลัง ด้านสรยุทธ เอี่ยมเอื้อยุทธ อาจารย์ประจำคณะวิจิตรศิลป์ รู้สึกผิดหวังที่คณะวิจิตรศิลป์กลายเป็นห้องสอบสวน และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเพียงแค่เบี้ยให้รัฐเผด็จการสั่งการลงมา สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เท็น ยศสุนทร รัตตประดิษฐ์ นักศึกษา สาขา Media Arts and Design คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดินทางไปยังใต้ตึกคณะวิจิตรศิลป์ หลังหน่วยพัฒนาคุณภาพนักศึกษา คณะวิจิตรศิลป์ ส่งจดหมายเรียกสอบวินัยนักศึกษา เท็น ยศสุนทร เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุม เอฟ เอ สอง ชั้น สาม อาคารสำนักงานคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยอ้างว่าการทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการชูป้ายผ้า และตะโกนคำว่าปริญญาศักดินาของเท็น ยศสุนทร เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพฤติกรรมแสดงออกการก่อกวนในพื้นที่จัดงานพระราชทานปริญญาบัตร เข้าข่ายกระทำผิดวินัยนักศึกษา อย่างไรก็ตาม เท็น ยศสุนทร ยืนยันไม่ขึ้นไปยังห้องประชุม เพื่อเข้าร่วมกระบวนการสอบวินัยแบบลับๆ ที่ทางคณะวิจิตรศิลป์จัดขึ้น พร้อมทั้งปักหลักรอพบคณะกรรมการสอบวินัย อยู่ใต้ตึกคณะวิจิตรศิลป์ และแจ้งความจำนงของตน ผ่านทางเจ้าหน้าที่คณะไปยังคณะกรรมการสอบวินัย เพื่อให้ลงมาพบกัน และจัดสอบวินัยนักศึกษาเขาอย่างเป็นสาธารณะ ที่บริเวณใต้ตึกอย่างเป็นสาธารณะ ให้นักศึกษาและประชาชนที่สนใจต่อกรณีที่เกิดขึ้นได้ร่วมรับฟังด้วย ทั้งนี้ได้มีเพื่อนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจกรณีนี้มาร่วมสังเกตการณ์และให้กำลังใจเท็น ยศสุนทรใต้ตึกคณะวิจิตรศิลป์ราว ห้าสิบ คน มีการทำกิจกรรมเขียนป้ายแสดงความคิดเห็นและฉายหนังเรื่องไอ้เหวยเหวย Your Truly สองพันสิบเก้า จากกลุ่มดูดมูฟวี่ นี่ถือเป็นหน้าที่ของเหล่าศิลปินที่จะต้องต่อสู้เพื่อปกป้องเสรีภาพในการแสดงออก เพราะนั่นคือจิตวิญญาณแห่งการสร้างสรรค์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ